นี่
นั่นแหละว่าจะ
ยกขึ้นยกขึ้นเที่ยวเที่ยว เร็วเร็วยกขึ้นยกขึ้นได้กล้องไอ้เอื้อ เออ เอาเงี้ยเงี้ย
โอ้ เยอะแยะเยอะมาเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ไปพ่นเสียวก็ได้หลายอยู่โรงเรียนก็ได้นี่แหละไปเพิ่นก็ไปหน้าเพิ่น
นี่หลักเห็นไปเลี้ยงอยู่
เออ
เจ้าแม่หน้าเนี่ยมันเป็นยังไง
คนอื่นไปบ่ได้ดอก
สารกันบ่ยังคักเลย
เจ้าของกินดิ
เพราะว่าเพิ่นว่าคนอื่นมาหาบอกเดียนเพิ่นว่า
ญาติกับญาติคน บ่ญาติกับบ่ญาติเนาะเย็น
มันหลาย
เรื่องมันดังนี่ เรื่องกับบ่ออกดอกหัวขาด
ว่าผู้เขาซื้อเขาไม่อยากได้ เออเขาว่า มัน
อันนี้แผนกคัดแยกเลย
มันเสียมันเสียเอาไปมันเสีย
ไม่บอกยงมันไปโกยเอาตีบอก
เอาเนี่ยของบัตรซบอันนี้ของบัตรซบดิ ไอ้บัตรซบ
ร้อยก็มี
นี่
สี่ร้อย
สี่ร้อยหกร้อยนะครับ สองร้อยก็มี เศร้านึงนี่เฮ็ดได้ได้บ่หน่อยเลยครับแต่ละเศร้านี่
แม่เรียนยี่สิบโลบวกไปกัน
คนก็ได้เป็นพันคนแล้วคนหลายคน
ผู้ผู้คนมาก็ได้เป็นพันพุ่นดิ
แม่น
โอ้พี่น้องอาชีพใหม่นะครับกำลังมาเรื่องเลยช่วงนี้หาชีวิตเดียนขาย สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้สิพาไปไต่ขี้เดียนนะครับ เดี๋ยวนี้เวลาประมาณนะครับตีสามกว่าๆนะครับตีสามเกินตีสามสี่สิบนะครับ
ครับเอาด้วยกัน
อากาศกำลังเย็นๆเลยพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปไต่ขี้เดียนนะครับแล้วก็มื้ออื่นเช้านะครับ หกโมงกว่าๆนี่นะครับ แจ้งพอดีเดี๋ยวสิพาเอาไปขายนะครับมากับทีมงานครับ อากาศเย็นๆแล้วขี้เดียนออกนะครับมี กระเจ้ามีเพิ่นมารับสื่อนำนะครับ นี่นะครับไปกับลูกกับหลานเดี๋ยวเขาสิพาไปนะครับ ทีมงาน ไป ไปพี่น้องออกทงแล้วเฮ้านี่ ตีสองไอ้ตี เอ้ย ตีสาม กว่าๆตีสี่นี่ รู้สึกว่า ไทบ้านนะครับ จะเริ่ม มาหาเก็บขี้กระเดียนหลายคนแล้วนะครับ หลายเจ้า กำลังเจ้าก็นั่งรถ อีแท็กมานะครับ ไปเป็นกลุ่มเลยนะครับ โอ้มีแต่ลม เบิ่งมาเบิ่งผลงานพี่น้อง นี่นะครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับพี่น้องมึง นี่คือไส้เดือนดินนะครับ ขี้กระเดียนนี่ มันเป็นหยังคือออก ย้อนว่ามันสีแรงมันวะ มันแรงมันเมื่อพ้นแล้ว ขี้กระเดียนมันสีใหญ่มอง ที่อยู่ใหม่นะครับมันก็เลยออกมา
เอาเอามาเทนี่แม่
ประมาณจักโลแล้วนี่โอ้เอาเอาเทเทเท เทใส่ถุงปุ๋ยก่อนพี่น้อง
สองสามลูก ตั้งไว้นี่ละให้ใส่ตู้
นี่ประมาณสามโลแล้วครับ ผ่านไปหนึ่งชั่วโมง มา สามคนสี่คน ขี้เดียนบ่ทันออก เพิ่นว่ามันออกก่อนสิแจ้งใกล้ๆสิแจ้งพู้นล่ะครับ ไฟคนเต็มทุ่งอยู่เด้อพี่น้องเด้อพู้นน่ะ เขาเจ้าก็มาหาไต่คือกันนะครับ จั่งเบิ่งกันอีกครับพี่น้อง พี่น้องเอ้ยไต่จนแจ้งมึงครับ ขี้ตะเวนขึ้นพอดีนะครับ เบิ่งพู้นนะ <laughs> ทีมงานเด้อเบิ่งทีมงาน <laughs> เพิ่นว่าแฮ่งแจ้งกันแฮ่งออกไอ้ขี้กระเดียน <laughs>
เจ้าก็จะมาแต่เช้าเนาะ มาแต่ช่วงกันเกิด
เบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่ง ฮะ
ที่สองละไป
เอ้า นี่
มาเป็นไงสะดุดแท้
ประมาณโลนึง <laughs> เดี๋ยวจึงเอาไปเทนะครับ จึงรวบยอดกันทีเดียว
แกตะเวนขึ้นแล้ว
ม้วน ล่มล่มเนาะนี่เนาะ
เออ
นี่แหละมันอันร่มน่ะมันได้ออกแจ้ง
มึงน่ะน้อยแล้วผู้เดียวเราก็ได้หลายบาทอยู่เด้นั่น
เออ คุณครับ
โอ้ยแต่พอสามโลบ่เดี๋ยวนี้
เบิ่งเบิ่งผลงานไง
เอาไป <laughs> นี่แหละน้อยที่สุดได้อันมันไต่ขี้กระเดียนนี่
ขึ้น โอ้ เครื่องถัง เครื่อง
เพิ่งขังอยู่ขังขังน้อย
ดี โอ้ยเราเห็นหมู่บ้านเนาะ แต่สัมพ่อเขาได้เด้
โอ้มื้อแสดงว่ามื้อนี้บ่บ่ค่อยออกเนาะ
เออ ไปกันจังเงินเห็นหมู่บ้านเนาะบักนั้นมันนั่งเก็บเอากระหม่องนี่นี่
มื้อนี้ ถ้าอากาศเย็นๆยังจะออกหลายเลยพี่น้องเลย
สองคู่ถังนี่เนี่ย
ออกนี่นี่นี่สองตัวเลยพี่น้องเห็นบ่นี่ ใส่กระดึบกระดึบเลยเนี่ยอึบ ย่างย่างเอาหมองเป็นแปลนพี่ละ ใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้สิได้ไปขายแล้วนะครับ มื้อนี้ บ่ได้หลายปานใดดอก <laughs> นี่นี่นี่ เออ เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนไปขายกันนะครับ นี่โอ้ ทางนี้ก็ออกดีได้อล่ะพี่น้องมึงเนี่ยอื้อ อื้อ โอ้ ยามมื้อเช้านะครับ นี่ครับ เบิ่งบรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศยามเช้านะครับ สีตะเวนกำลังขึ้น ลมหนาวเริ่มมาแล้วนะครับลมวีวีแล้ว ขี้กระเดียนก็เริ่มออกนะครับ แสดงถึงความแห้งแล้งนะครับ เมื่อฝน ขี้กระเดียนย้ายหม่องที่อยู่นะครับ ห่างๆนะครับออกห่างๆมือ เมื่อไหร่ นี่นี่พี่น้อง กระดึบกระดึบกระดึบ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งนะครับตอนไปขายกันนะครับ สิมี พ่อค้านะครับ มารับซื้ออยู่บ้าน นี่ก็เป็น อาชีพเสริมนะครับ ของ ไทบ้านเฮานะครับ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องวันนี้เดี๋ยวสิเทร่วมกันแล้วนะครับนี่นะครับ อือเบิ่งแน่พี่น้องเบิ่งแน่
ว้ายเหี้ย
โอ้โห <laughs> เอา
นะ
เทใส่ถุงเทใส่ถุง
โอเค
อืม เบิ่งเบิ่งเปิดถุงออกดูกิน ประมาณจักโลกะมา
จะลุยดิน
ห้าโลหกโล บ่พอสิบดอก
เก่งเขาแล้ว
เออ ได้เงินพ่อได้เงินไปโรงเรียนมัน เดี๋ยวจะไปเบิ่งตอนขายกันนะครับพี่น้อง
ขาขายเป็นงัวเป็นควายอะไรที่เดือนก็ได้
ไปเฮาไปทีมงาน มาเบิ่งมาเบิ่งของแม่ลินดู
เอาคือบ่เบิ่งคือเป็น
อ้าเกือบเต็มคุ
มีแต่ขี้ดิน
นี่เท่เท่เท่ทุกอย่างเลยสิพากันเอาไปขายครับบัดนี้ อ้าได้หลายกว่าเฮาจน <laughs> อาชีพใหม่ครับพี่น้อง ไต่ขี้เดียนขาย พูนครับ ไทบ้านกำลังเริ่มทยอยกันกลับเข้าบ้านแล้วครับไปขาย มึงกันมาแต่ไต่กันครับพี่น้อง
หมันบ่หมันบ่
<laughs>
เออนั่นแหละนั่นน่ะอุ้มแหม่มันบ่
อืม โอ้เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
เออเท่านิ้ว
อันนี้เพิ่นไปไต่ทางไหนโอ้ห้องน้ำโคกนี่โอ้
เปิดเขาเบิ่งแน่นี่
เออ
ได้บ่มื้อนี้ได้บ่เบิ่งพ่อใหญ่พงผู้เดียวโอ้สองก็บ่
โอ้ ใส่จับจับเงิน
พุ่นนี่ก็มาแต่ไต่กันครับพี่น้อง
ยัง
พุ่นละไปพ่อกันอยู่พุ่นละพ่อมองขายพุ่นละ
มื้อนี้ ไปม่วนน้ำเขาซื่อมื้อนี้
ไปพี่น้อง ขายขี้เดียนแม่นเข้ามาหรอบ่ ฮะ
ฮะ
แม่นเข้ามาหรอบ่ มื้อนี้สิพามาเบิ่งคนขายขี้กระเดียนนะครับพูดข้างในเบิ่งพี่น้องเพิ่นมาแต่ไต่กันเต็มเลยพี่น้องเบิ่ง ผู้ละถุงผู้ละสอบปาด
อันนี้ผัวกับเมียสองคนได้สามกระสอบ
ไปไต่ทางไหนบ่ได้หลายคักแท้โอ้ โอ้
เฮ็ดคักเนาะ
<laughs> อาดบ่เป็นถุงละยี่โอ้ถุงละยี่สิบพุ่นตัวดิ
คนใด
โอ้ หกสิบโลพุ่น
เป็นร้อยกว่า ร้อยโล
โอ้ ป๊าดไปไต่จังได๋มันไต่ได้คัก
ที่เดียนก่อนแล้วสีเหลียว
ไปถึงหม่องนั่นก็ ถึงหม่องก็เศร้าเอาเศร้าเอาโลดเนาะ อืม อันนี้ไปตั้งสามคนนี่พอสิบโล
เจ้าเจ้าเจ้ากันมาเจ้า
เดี๋ยวสิพาเขาไปเบิ่งข้างในกันครับพุ่นเพิ่นกำลังขายกันอยู่พุ่นโอ้คนหลายเด้อนี่
มันมันเออหลายๆขนาด
เช้าเช้าหนึงก็สิ เช้าละเจ็ดแปดร้อยอยู่นี่
ตัวเหลียวเนาะ
ผู้เพิ่นหมานพุ่นน่ะ
มันหลายมันติงกัน
หลายหลาย
คงละประมาณ ยี่สิบ
โอ้เพิ่นเอาดินใส่พร้อมติ อ๋อ เป็นสูตรเป็นสูตร สูตรพี่น้องเพิ่นกำลังซื้อครับป้าพี่น้องมาขายหลายตัวนี้
ข้าวข้าว
เบิ่งเพิ่นรับเงิน
โอ้คุณน่ะ
ได้กว่า
ใส่มีเงินเรียนเออของหา
ใส่
ก็ได้หลายนี่ของเรา
นี่บ่
สามถุงนั่น
เหมือนหลายคนเหมือนเที่ยง
ไปทางไหน
ตายแล้ว
ตอนนั้นเบื่อ
ไปบ่ไปออกมาตีสามทุกกับลูกสามสิบลูกลูกได้ดอกว่า
มองไว้มองมันดิว่ากันบ่ได้กันบ่เนี่ย
เออ เออปะ
โอ้เรียกเอาหญ้าเอาหยังออก เออแล้วค่อยขึ้นตาสั่ง
กดไปใส่กันเนี่ย
ใส่กันมันพอดีครับ
มันไม่ดินหรอกแต่บ่ดินใส่มันคุกกัน
มันดินลงที่
เตะกันอันนี้
อันซุ่มนี้เพิ่นเพิ่นคัดสิขึ้นตาสั่งกันบ่
เออมันนี่จะตาสั่ง
จริงไอ้เดี๋ยวถุงถุงมาให้
โลเท่าใดครับนี่ซื้อ
โลสิบเจ็ดบาทจ้ะ
แห้งแห้งหายากแต่สิแพงขึ้นไปอีกที
เอาอันนี้หน่อย
ช่วงนี้กำลังออกหลายอยู่
เอากี่กัน
เห็นคนหินยังมา
พี่น้องมาขายบักหลายเลย
มองไหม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 
เช้านึงนี่เพิ่นรับเงิน หลายร้อยอยู่เด้อนี่ผู้ละเจ็ดแปดร้อยเพิ่นเด้อนี่ โอ้คุณ
<laughs>
อาชีพใหม่ครับพี่น้องกำลังมาเรื่องเลยช่วงนี้
ยกขึ้นยกขึ้นเที่ยวเที่ยว เที่ยวเที่ยวยกขึ้นยกขึ้นได้ก้อนไอ้เอื้อ เออ เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ย
โอ้ เยอะแยะเยอะแยะเด้อพี่น้องเด้อ
เออ ไปพ่นเสียวก็ได้หลายอยู่โรงเรียนก็ได้นี่แหละไปเพิ่นก็ไปหน้าเพิ่น
นี่หลังเห็นมันยังเลี้ยงอยู่
เออ
เออเจ้าแต่หน้าเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย
คนอื่นไปบ่ได้ดอก
สารกันบ่ยากคักเลย
เจ้าของกินดิ
เพราะว่าเพิ่นว่าคนอื่นมาหาหมอเรียนเพิ่นว่า
ญาติกับญาติคน บ่ญาติกับบ่ญาติเนาะเย็น
มันหลาย
เบิ่งข่อยสิไปจอบเจ้า
ข่อยสิไปจอบเจ้ามื้ออื่นเช้านี่ล่ะเออถ้าเบิ่งข่อยสิไป
จอดลงคนมาก็จะไปน้ำดักคนเจ้านะ
เออข่อยสิไปจอบเจ้าแต่เที่ยงคืนล่ะเจ้าออกเที่ยงยามเดี๋ยวข่อยก็ไปยาม
เจ้าไปไหนเขาจะไปน้ำคนเจ้าไม่ไม่ไม่อันตรายไปนะคนไปน้ำดัก
นั้นล่ะ
เราลอยออกจากหลังบ้านแล้ว ดึงมันดักรีบ ดึงกับบ่ออกดอกหัวขาด
ว่าผู้เขาซื้อเขาบ่อยากได้เออเขาว่าเออ มัน
อันนี้แผนกคัดแยกเลย
มันเสียมันเสียเอาไปมันเสีย
ไม่บักยงมันไปโกยเอาตีบักยง
เอาเนี่ยของบัตรซบอันนี้ของบัตรซบดิ ไอ้บัตรซบ
คัดคัดใส่ถังแล้วนะครับ
มันนาจะมาเด้อ
คัดคัดใส่ถังแล้วเพิ่นก็จะเอามาขึ้นตาสั่งหมดนี่
แมนสั่งครับสั่งถุงละยี่สิบยี่สิบ
โอ้ถังถังละยี่ถังละยี่ที่ อันนี้
บอกลูกเจ้ามึงไปลงบัตร
แผนกแผนกบัญชีนะครับนี่แผนกบัญชี
โลเด้อ สิบเก้า เด่นถ้าซิวบวกสิบเก้า
เขาได้คนยี่สิบสามโลแล้ว
ก้มเหมือนเจ้า ก้มเหมือนเจ้าก้มมันง่ายอย่างเดียว
โลละสิบเจ็ดบาทได้พี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะให้จะให้ผมจะให้เบิ่งไล่ได้นะครับ ว่าแต่ละคนเพิ่นได้หลายปานใดขออนุญาตนะครับ
สองร้อย
นี่นะครับ
ร้อยก็มี
นี่
สี่ร้อย
สี่ร้อยหกร้อยนะครับ สองร้อยก็มี เสาหนึ่งนี่เฮ็ดได้ได้บ่หน่อยเลยครับ แต่ละเสานี่
แม่เรียนยี่สิบโลบวกไปกัน
คนก็ได้เป็นพันคนแล้วคนหลายคน
ผู้ผู้คนมานก็ได้เป็นพันพุ่นดิ
แม่น
โอ้พี่น้องอาชีพใหม่นะครับกำลังมาเรื่องในช่วงนี้หาขี้กระเดียนขาย
เก็บไปเลยครับเดี๋ยว
มันก็หลายอีหลีโดยขี้กระเดียนด้วย
คนนี้ซื้อซื้อมืออยู่แล้วเนี่ยมาเจ้า
นั่นละเดี๋ยว เอาขนมให้มัน โอ้ยโอ้ยมันงาม ยังไงยังไงเนี่ยบอกคนนี้นี่
เบาเด้อเบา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 บ่ต้องเศร้า เบา
นี่แหละครับสำหรับเช้านี้นะครับ พามาเบิ่งเพิ่น ขายขี้กระเดียนนะครับ โอ้ ไทบ้านเนี่ยทยอยกันมาเรื่อยๆนะครับแห่งแจ้งแห่งมาหลายนะครับ
เจ้าไป
ก่อนเด้อน้ำหนักเด้อ
ฮะโอ้เดี๋ยวผมก็จะไปคือกันครับ ไปฮะวะกลับแล้วนี่
ไปก็ไปยังงานมาเงินไหม
ใส่เบิ่งเบิ่งไล่ได้ดูเอาไล่ได้มาดูได้จักบาทมานี่ผลงานมาชมผลงานดู ไอ้เด่น ใส่ผลงาน นี่บ่ โอ้ได้เงินร้อยหนึ่งพี่น้อง <laughs> นี่คือรายได้นะครับ
อันนี้ผู้ผู้บ่ได้มื้อนี้
รายได้จากใส่เดือนนะครับ
เฮ็ดกลับได้นี่บ่
ครับแล้วนี่แหละครับ
ไปแล้วนะจัง
<laughs> ได้เงินร้อยหนึ่งพี่น้อง สับละร้อยสองร้อยผู้เพิ่นมานเพิ่นก็ได้เป็นพันหมดเลยพุ่นนะ จังมาเบิ่งกันไหมนะครับคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมจะพามาถามเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นเอาขี้กระเดียนไปเฮ็ดหยังนะครับ พุ่นไทบ้าน ปล่อยงัวปล่อยควายออกไปเลี้ยงกันนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับฝากไว้สำนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับกดแชร์ให้น้ำในเด้อพี่น้องเด้อ